สวัสดีค่ะ วันนี้ในคลิปนี้นะคะ ก็จะมาพูดถึงเรื่องของการดูดกลืนและการคายความร้อนค่ะ แม็กซ์พลังค์ได้พิสูจน์ว่าวัตถุทุกชนิดสามารถรับพลังงานความร้อนในรูปของแสงหรือรังสีจากดวงอาทิตย์ได้ แล้วก็สามารถถ่ายเทพลังงานความร้อนออกมาได้ค่ะ เมื่อพลังงานความร้อนได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากระทบบนวัตถุบนพื้นโลก วัตถุจะดูดกลืนความร้อนและเก็บสะสมไว้ภายใน จากนั้นก็จะแผ่รังสีความร้อนหรือคายความร้อนออกมาค่ะ ต่อไปวัตถุที่มีสีอ่อนจะดูดกลืนความร้อนได้น้อยกว่าวัตถุที่มีสีเข้มค่ะ วัตถุที่ดูดกลืนความร้อนไวมากจะแผ่รังสีความร้อนที่มีความยาวคลื่นของแสงสีแดง ต่อมาจะเป็นเรื่องของปัจจัยที่มีผลต่อการดูดกลืนและการคายความร้อนค่ะ อย่างแรกก็คือสีค่ะ สีวัตถุที่มีสีเข้มจะดูดกลืนความร้อนและคายความร้อนได้ดีกว่าวัตถุสีอ่อนค่ะ สองก็คือเนื้อของวัตถุ วัตถุที่มีเนื้อหยาบผิวด้านจะดูดกลืนและคายความร้อนได้ดีกว่าวัตถุที่มีเนื้อละเอียดและก็ผิวมันค่ะ สามก็คือพื้นที่ผิวค่ะ วัตถุที่มีพื้นที่ผิวมากจะดูดกลืนความร้อนและคายความร้อนได้ดีกว่าวัตถุที่มีพื้นที่ผิวน้อย และอย่างสุดท้ายก็คืออุณหภูมินะคะ วัตถุที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมมาก จะดูดกลืนความร้อนได้เร็ว ส่วนวัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่า และอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมมากจะคายความร้อนได้เร็วค่ะ การนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ค่ะ อย่างแรกก็คือกล้อง Thermal Image ค่ะ ใช้ส่องวัตถุที่อยู่ในที่มืดสนิท โดยอาศัยหลักการที่ว่าวัตถุทุกชนิดสามารถแผ่รังสีความร้อนออกมาได้ตลอดเวลา โดยบริเวณที่เป็นสีแดงแสดงว่ามีการแผ่รังสีความร้อนออกมามากที่สุดค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของการเอ็กซเรย์ค่ะ การใช้รังสี X ถ่ายภาพส่วนต่างๆของร่างกายลงบนแผ่นฟิล์ม เพื่อวินิจฉัยโรคเนื่องจากอวัยวะส่วนต่างๆแผ่รังสีความร้อนออกมาไม่เท่ากัน ภาพที่ได้จึงจะมีสีแตกต่างกัน อวัยวะส่วนที่เกิดโรคจะทำให้เห็นภาพที่ออกมาสีผิดปกติค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของแบบทดสอบนะคะ ข้อแรกโมเลกุลของแก๊สเมื่อได้รับความร้อนจะลอยตัวสูงขึ้น สอดคล้องกับการถ่ายโอนความร้อนประเภทใด คำตอบก็จะเป็นการพาความร้อนค่ะ ข้อสองถามว่าสมดุลความร้อนคืออะไร คำตอบก็คือ ความร้อนจะถ่ายโอนความร้อนระหว่างวัตถุสองวัตถุจนอุณหภูมิเท่ากันค่ะ ข้อที่สาม เมื่อใช้มือจับวัตถุหนึ่งแล้วรู้สึกเย็น แสดงว่าเกิดเหตุการณ์ใด คำตอบก็คือความร้อนจากมือของเราส่งไปยังวัตถุค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ การถ่ายโอนความร้อนมีอะไรบ้างที่ต้องใส่อาศัยตัวกลาง คำตอบก็คือการนำความร้อนและก็การพาความร้อนค่ะ การแผ่รังสีความร้อนไม่ต้องอาศัยตัวกลางนะคะ ขอจบการสรุปเรื่องของการดูดกลืนและการคายความร้อนไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ